สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ตอนที่แอดทำคลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะดึกมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องมาเห็นกันตอนเช้านิดนึงนะ ไม่รู้ว่าได้รู้กันไปหรือยังแต่แอดเนี่ยตอนนี้วีดมากไม่ไหว ก็ต้องตั้งเวลามาอัพตอนเช้านิดนึงนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของเราใส่ชุดแซ่บสีแดงแบบแดงแจ๊ดมากแก ช่วงนี้ไม่รู้น้องเป็นอะไรน้องใส่สีแดงบ่อยมากน่าจะเป็นสีที่ผู้คนเนี่ยชมกันมากขึ้นและเป็นสีที่น้องรู้สึกว่าน่าจะทำให้ผมเนี่ยมันขับกันกับชุดเนาะทำให้ออกมาดูแบบ ร้อนแรงมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะไปโผล่ที่สนาม F1 ในรอบนี้เป็นปีที่สองกันแล้วแก แต่เหมือนมีคนเขาบอกว่าวาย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 คนดังๆแบบน้องลิซ่าเขาไปวันจริงกันหรอรอบนี้เนี่ยไปกับเฟอร์รารี่อีกแน่เลย สังเกตจากคนข้างๆ แล้วไปเหยียบรอบที่สี่แล้วอะเหมือนไปเที่ยวป้าชินสนามแล้วอะไรก็ว่าไปนะแหมแอดชอบ inner อินใจในตัวหนังสือของเขามากๆเลยนะเอามาอ่านให้ฟังกันจ้าซึ่งตอนที่แอดปัจจุบันที่แอดทำคลิปอยู่ราวๆประมาณตีสองตีสามนะทุกคนตอนนี้ยอด Twitter นะจ๊ะก็พุ่งสูงไปถึง หนึ่งแสนแบบแบบงงๆกลางคืนเลยอะไรเงี้ยโดยรอบนี้น้องลิซ่าของเราอาจจะไม่ได้ไปโบกธงนะจ๊ะเพราะว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิทอย่างน้องโรเซ่ไปโบกแทนแต่แอดไม่ได้เก็บภาพมานะเอาเป็นว่าพูดถึงพอแล้วกันเนาะก็เป็นการแบบว่าตามๆกันมาทีละคนในวง blackpink เลยนั่นเองนะจ๊ะไม่รู้ปีหน้าจะเป็นใครหรือจะเป็นคนอื่นก็ไม่ทราบได้แต่ว่าปีนี้นะน้องลิซ่าของเราก็โดนเชิญมาเดินเล่นกันอีกแล้วนะจ๊ะเพราะว่าต้องการ engage เอ็นใจละมั้งเลยเชิญน้องมาแล้วก็เป็นการที่คนเนี่ยเขาสังเกตว่าเออน้องลิซ่าไม่ไป The Met Gala นะจ๊ะก็เป็นการเลี่ยงประเด็นอาจจะมีการแบบดราม่าเกิดขึ้นได้เพราะว่าธีมในปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นธีมของคนผิวสีนะซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะแบบ เกิดการโดนจับจ้องหรือนู่นนี่นั่นซึ่งเขาบอกว่ามีประเด็นกับทางเกาลงเกาหลีด้วยช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องประเด็นสีผิวต่างๆนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดก็ไม่ได้ไปลงลึกเนาะเอาเป็นว่าแอดสืบมาจากคอมเมนต์ของชาวเน็ตหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok ไอ จี อะไรต่างๆนะจ๊ะแล้วเขาพูดกันเรื่องนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าทำไมน้องลิซ่าถึงไม่ไป Met Gala ในปีนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็รอดูกันใหม่ว่าปีหน้าเนี่ยเป็นคอนเซปต์อะไรก็อาจจะไปปีหน้าแทนก็ได้ใครจะไปรู้เนาะก็รอดูกันนะจ๊ะเจ้าหญิงของเราเนี่ยไปปรากฏตัวทุกที่จริงๆทุกคนแล้วแกแบบ ลุคแต่ละลุคที่น้องเนี่ยไปทั้งสี่ครั้งนะจะต้องบอกว่าจึ้งแล้วก็เปลี่ยน feel เปลี่ยน mood กันหมดเปลี่ยนโทนกันตลอดเวลานะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นลุค Sport Speed Girl นะจ๊ะ Speedy นะจ๊ะก็คือในปีที่แล้วที่ไปโบกธงก็ชุดหนึ่งหรือเป็นชุดแบบว่าเอ่อ Business Girl แล้วข้างในเป็นสีส้มข้างนอกเป็นสูทเนี่ยลุคเท่ๆ cool ๆก็ได้หรือลุคแบบว่า feel feel สบายๆใส่ชุดสีเหลืองกลางแดดนะจ๊ะเป็นทรงแบบว่าชิลๆอะไรประมาณนี้หรือจะลุคปีนี้ที่ผมบลอนด์ทองแล้วก็ชุดสีแดงสุดแซ่บเซ็กซี่นะจ๊ะก็ต้องบอกว่ารอดทุกลุคฉุดไม่อยู่จริงๆ เพราะฉะนั้นเป็นคนโปรดนะจ๊ะของทาง จี คิว Sport กันด้วยที่ตอนนี้เขาก็มีการออกมาอวยน้องลิซ่าของเราโดยโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าชอบคำอวยของ จี คิว Sport อะจะฝนตกหรือแดดออกลิซ่าก็จะไปอวดความปังในวันแข่ง F1 นี่นะคะเจ้าแม่แฟชั่นตัวจริงก็จะโดนอวยว่าชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟที่งานแข่งกีฬาระดับโลกแบบนี้ละค่ะละค่ะละค่ะอะไรอย่างงี้ เออชอบในมายามกเขาเนอะแอดอ่านแล้วมันก็ได้อารมณ์นะทุกคนเข้าใจปะซึ่งในส่วนนี้นะจ๊ะก็มีวิดีโอมาฝากกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันสักเล็กๆน้อยๆตอนน้องลิซ่าเดินเข้างานก็มีฝนตกกันด้วยเอ็นดูน้องนะจ๊ะแล้วก็พี่อลิสที่ต้องกางร่มแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปหลบฝนกันนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องรักษาร่างกายดีๆช่วงนี้งานเยอะนะจ๊ะมันติดหนี้พันล้านจริงๆเลยนั่นเองที่ไหนได้กำลังฟาดเงินพันล้านอยู่ทุกคนก็ใจป้าเออก็เดินสายขนาดนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงจ้า เป็นไง พอเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย จริงๆแล้วแอดก็ run ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นเนาะอ่ะยังไม่จบอยู่แค่นี้นะจ๊ะ พอเราหวีด F1 นะจ๊ะน้องลิซ่าไปเดินเล่นในปีนี้ลุคสวยๆแล้ว เรามาดูอีกเรื่องนึงที่แอดเอามาแถมกันสักนิดนึง เพราะว่าพี่ญาญ่าของเราเนี่ยไม่รู้ไปแสดงรายการอะไรหรือช่วงเอเชียหรือเปล่าแอดก็ไม่ทราบได้คือไม่ได้ไปตามขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่ก็มีหลายๆเพจใน Facebook Twitter X เนี่ยเขาก็ปล่อยคลิปพี่ญาญ่าแสดงเพลง Moonlit Floor ซึ่งก็มีการ เปลี่ยนเนื้อร้องใหม่เล็กๆน้อยๆของลิซ่าของเรานะจ๊ะจะเป็น Green Eyes French Boy นู่นนี่นั่น แต่พี่ย่าของเราจะน่าจะเป็นการ inspiration มาจากพี่ณเดชน์ของเรานะจ๊ะเลยเปลี่ยนเนื้อร้องเป็น Brown Eyes Thai Boy แทนจาก Paris Twilight ก็จะเปลี่ยนเป็น Bangkok Twilight แหมพี่ย่าของเราก็สรรหาแล้วก็ทำการเปรียบเลยไปถึงแฟนของตัวเองได้น่ารักน่าชังจริงๆเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่คือแบบใครฟังก็ต้องใจฟูเหมือนแอดนั่นเองนะจ๊ะ เอออ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมาฝากกันไว้ประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยไป engagement engage ใจกันบน ไอ จี ส่วนตัวของ F1 กันด้วยนะครับ ที่ตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ได้รับการลงภาพเป็นที่เรียบร้อย ก็ตามไปกดไลค์กันเยอะๆจะได้ให้เขาเห็นว่า engagement engage ใจจากลิลลี่เนี่ยหนักหนามากแค่ไหนนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยวิดีโอสั้นๆ เล็กๆน้อยๆเบื้องหลังของ เอ็ม วี Priceless กันกรุบกริบแล้วกันเนาะพอให้ยิ้มๆตอนเช้าๆแบบนี้นะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัว say bye ไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า